คิดแบบนี้ถึงจะรวย วิธีคิดของคนระดับพันล้าน ถ้าคุณอยากรวยแบบคนที่มีทรัพย์สินระดับพันล้าน ไม่ใช่แค่มีเงินเยอะชั่วครั้งชั่วคราว แต่หมายถึงการสร้างความมั่งคั่งอย่างมั่นคงและยั่งยืน คุณต้องเริ่มจากวิธีคิดที่ต่างจากคนทั่วไป เพราะสิ่งที่แยกระหว่างคนธรรมดากับมหาเศรษฐีระดับพันล้าน ไม่ใช่โชค ไม่ใช่ต้นทุนเงินทอง แต่คือกรอบความคิดและมุมมองต่อโลก คนรวยระดับพันล้านไม่ทำงานเพื่อเงิน แต่ใช้เงินให้ทำงานแทนตัวเอง ความแตกต่างใหญ่ที่สุดคือ คนทั่วไปมักคิดว่าเราต้องทำงานแลกเงิน ใช้เวลา แปด ชั่วโมงต่อวันเพื่อได้เงินเดือน แต่คนระดับพันล้านจะมองว่าเวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากกว่าเงิน เขาจะไม่ขายเวลาตัวเองทั้งหมดเพื่อเงิน เขาจะใช้เงินลงทุนในระบบที่จะสร้างรายได้ให้ตัวเอง แม้ขณะที่เขานอนหลับ พวกเขาสร้างระบบไม่ใช่แค่รายได้ พวกเขาสร้างธุรกิจที่ขยายได้แบบไม่มีขีดจำกัด ไม่ใช่งานที่ต้องลงแรงทุกวันถึงจะได้เงิน พวกเขามองหาคูณ ไม่ใช่บวก เช่น แทนที่จะขายของชิ้นละ หนึ่งร้อย บาทวันละ สิบ ชิ้น เขาจะคิดว่าจะทำยังไงให้ขายได้ทีละพันชิ้น โดยไม่ต้องลงแรงเองทุกชิ้น เขาโฟกัสกับปัญหาไม่ใช่แค่เงิน ทุกธุรกิจพันล้านเริ่มจากการแก้ปัญหาที่คนจำนวนมากเจอ คนธรรมดาอยากขายของตามกระแส อยากรวยเร็ว แต่คนพันล้านจะมองว่าปัญหาของคนคือโอกาสทอง ยิ่งปัญหาใหญ่ ยิ่งโอกาสใหญ่ อีลอน มัสก์ไม่ได้เริ่มจากอยากขายรถ แต่เขามองว่าโลกกำลังเผชิญปัญหามลพิษและพลังงานฟอสซิล จึงสร้างเทสลา เจฟ เบโซส ไม่ได้อยากเปิดร้านหนังสือออนไลน์เฉยๆ แต่เขาเห็นว่าการซื้อขายออนไลน์จะมาแทนห้างสรรพสินค้าในอนาคต มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กไม่ได้อยากทำแอปเล่นๆ แต่เขาเห็นว่าคนต้องการการเชื่อมต่อระหว่างกันในยุคดิจิทัล ถ้าคุณอยากรวยระดับพันล้าน คุณต้องเริ่มถามว่าปัญหาอะไรที่ฉันสามารถแก้ได้ให้คนอีกหนึ่งล้านคน ไม่ใช่แค่จะขายอะไรดีวันนี้ ทบทวน วิธีคิดแบบระยะยาวคือหัวใจ คนทั่วไปอยากเห็นผลลัพธ์ทันที อยากเริ่มวันนี้รวยพรุ่งนี้ แต่คนพันล้านเข้าใจว่าการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต้องใช้เวลา ความอดทน และการลงทุนระยะยาว พวกเขาไม่หวังผลกำไรเร็ว แต่จะเน้นการสร้างฐานรากให้มั่นคง เช่น ลงทุนในทีมที่ดี ระบบที่แข็งแรง สินค้าที่คุณภาพ เพราะเขารู้ว่าความยั่งยืนสำคัญกว่าแค่ยอดขายสวยๆ ในเดือนนี้ เขาเป็นตัวอย่างของการคิดระยะยาว เขาใช้เวลากว่า ห้าสิบ ปีในการสะสมความมั่งคั่ง เขาไม่เคยรีบ แต่เขาสม่ำเสมอ และเข้าใจพลังของดอกเบี้ยทบต้น พวกเขาเรียนรู้ไม่หยุดและล้มเหลวอย่างมีคุณภาพ คนระดับพันล้านทุกคนล้มเหลวมาก่อนทั้งนั้น แต่เขาไม่กลัวล้มเหลว เพราะเขามองว่าความล้มเหลวคือบทเรียน ทุกความผิดพลาดคือโอกาสให้พัฒนาตัวเองอีกขั้น เขาไม่มัวแต่นั่งเสียใจ แต่เอาความล้มเหลวนั้นมาวิเคราะห์ วางแผนและลงมือใหม่แบบดีกว่าเดิม และที่สำคัญคือ เขาเรียนรู้ตลอดชีวิต อ่านหนังสือ ลงคอร์ส ฟังความคิดเห็นคนอื่น และเปิดรับสิ่งใหม่อยู่เสมอ เพราะเขารู้ว่าโลกเปลี่ยนเร็ว และถ้าเขาหยุดพัฒนาเท่ากับกำลังถอยหลัง เขาใช้เวลาอย่างที่รู้ว่าชีวิตมีแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน คนรวยระดับพันล้านไม่เสียเวลาทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เขาโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญที่สุด และมอบหมายสิ่งที่ไม่ใช่จุดแข็งให้คนที่เก่งกว่า เช่น เจฟ เบโซส ไม่ได้แพ็คของเอง แต่สร้างระบบ Fulfillment ที่จัดการทุกอย่างอัตโนมัติ อีลอน มัสก์ไม่ได้เขียนโค้ด SpaceX เองทุกบรรทัด แต่เขาโฟกัสที่ภาพรวม วิสัยทัศน์ และการตัดสินใจใหญ่ คนรวยไม่เสียเวลาทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เขาโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญที่สุด และมอบหมายสิ่งที่ไม่ใช่จุดแข็งให้คนที่เก่งกว่า เจฟ เบโซส ไม่ได้แพ็คของเอง แต่สร้างระบบ Fulfillment ที่จัดการทุกอย่างอัตโนมัติ อีลอน มัสก์ไม่ได้เขียนโค้ด SpaceX เองทุกบรรทัด แต่เขาโฟกัสที่ภาพรวม วิสัยทัศน์ และการตัดสินใจใหญ่ ถ้าคุณยังใช้เวลาวันละ สาม ชั่วโมงเล่นโซเชียล เลื่อน TikTok ดู Netflix แล้วบอกว่าไม่มีเวลาสร้างธุรกิจ แปลว่าคุณยังไม่คิดแบบคนพันล้าน เพราะคนพันล้านรู้ว่าทุกนาทีมีค่าเกินกว่าจะเสียไปกับสิ่งที่ไม่สร้างมูลค่า พวกเขากล้าคิดใหญ่และไม่กลัวที่จะต่างจากคนอื่น คนทั่วไปกลัวโดนวิจารณ์ กลัวล้มเหลว กลัวโดนมองว่าบ้า แต่คนพันล้านมักเป็นพวกบ้าในสิ่งที่ใช่ พวกเขาไม่ทำตามฝูงชน เขากล้าสร้างทางของตัวเอง กล้าคิดไกลจนคนอื่นหัวเราะ แต่สุดท้ายพวกเขาคือคนที่เปลี่ยนโลก สตีฟ จ็อบส์บอกว่า คนที่บ้าพอจะคิดว่าตัวเองเปลี่ยนโลกได้ คือคนที่เปลี่ยนมันจริง ๆ สรุปแบบคนคิดใหญ่ หากคุณอยากเปลี่ยนตัวเองจากคนธรรมดาไปสู่
คนพันล้าน คุณต้องเริ่มจากวิธีคิด เพราะเงินทองไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในกระเป๋าก่อน แต่มันอยู่ในสมองก่อนเสมอ ลองถามตัวเองว่า วันนี้คุณกำลังสร้างสิ่งที่ขยายได้หรือเปล่า คุณกำลังแก้ปัญหาให้คนจำนวนมาก หรือแค่ขายของตามกระแส คุณใช้เวลาไปกับอะไร สิ่งนั้นจะพาคุณไปสู่เป้าหมาย หรือแค่ทำให้คุณรู้สึกยุ่ง คุณเรียนรู้อะไรใหม่ทุกวันหรือยัง คุณกำลังคิดเล็กหรือคิดใหญ่พอจะเปลี่ยนแปลงโลก เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตจะเปลี่ยนทุกด้าน เพราะความรวยจริงๆ เริ่มจากในหัวไม่ใช่ในบัญชี ต่อจากแนวคิดของคนระดับพันล้าน ที่เน้นกรอบความคิดและวิธีมองโลกต่างจากคนทั่วไป เราจะลงลึกไปอีกขั้น ในเรื่องที่หลายคนมองข้าม แต่นี่คือเบื้องหลังความสำเร็จที่แท้จริงของคนที่สร้างอาณาจักรมูลค่าหลายพันล้าน การเป็นคนพันล้านไม่ได้แค่หาเงิน แต่ออกแบบโลกในแบบที่เขาอยากเห็น ลองสังเกตให้ดีว่า คนรวยระดับพันล้านไม่ได้เริ่มจากคำถามว่าจะหาเงินยังไง แต่เริ่มจากคำถามว่า โลกควรจะเป็นแบบไหน แล้วเขาก็สร้างสิ่งนั้นขึ้นมา ตัวอย่าง อีลอน มัสก์มองว่าโลกควรจะขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาด และมนุษย์ควรเดินทางไปดาวอังคารได้ สตีฟ จ็อบส์ เชื่อว่าเทคโนโลยีควรเข้าใจมนุษย์ ไม่ใช่แค่มีฟีเจอร์เยอะ แจ็ค หม่ามองว่าคนตัวเล็กในจีนควรมีโอกาสขายของให้ทั้งโลกได้ พวกเขาไม่ได้แค่ขายสินค้า แต่นิยามใหม่ของอุตสาหกรรมที่เขาอยู่ คนรวยแบบพันล้านคิดแบบนักออกแบบโลก พวกเขาไม่ยอมให้โลกกำหนดชีวิตตัวเอง แต่กำหนดโลกขึ้นใหม่จากวิสัยทัศน์ของตัวเอง และเงินก็เป็นผลลัพธ์ที่ตามมาจากสิ่งนั้น ไม่ใช่เป้าหมายหลักแต่แรก เขาใช้เลนส์ของข้อมูลมองโลกไม่ใช่อารมณ์ เวลาคนทั่วไปเจอปัญหา เขาจะโฟกัสที่ความรู้สึก เช่น มันยาก มันแพง เขาคงไม่ซื้อหรอก แต่คนพันล้านจะวิเคราะห์จากข้อมูลและพฤติกรรมจริงของผู้บริโภค พวกเขาตัดสินใจบนพื้นฐานของสถิติและรูปแบบไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่ววูบ ตัวอย่าง Amazon วิเคราะห์พฤติกรรมการคลิกทุกวินาที เพื่อตัดสินใจว่าเราควรเห็นสินค้าชิ้นไหนก่อน Netflix วิเคราะห์ว่าคุณหยุดดูหนังตรงไหน เพื่อเอาข้อมูลไปใช้สร้างหนังเรื่องต่อไป อีลอน มัสก์ใช้ข้อมูลระดับวิศวกรรม เพื่อออกแบบจรวดใหม่ที่ราคาถูกกว่าคู่แข่ง สิบ เท่า ถ้าคุณยังทำธุรกิจแบบคาดเดา หรือคิดว่าเขาน่าจะชอบ คุณยังห่างไกลจากการคิดแบบพันล้าน เพราะในโลกของคนระดับนั้น ข้อเท็จจริงคือสิ่งเดียวที่ไว้ใจได้ จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ เวลาก็หมดลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ